สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในคาซาซิตี้กันต่อนะคะ ตอนนี้สถานการณ์นี้ดูจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เลย โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ของตระกูลบูดาแล้วก็ภารกิจตามล่าที่บอฟเป็นคนนำทีมอยู่ด้วย
ครับผม บรรยากาศในเมืองตอนนี้เรียกว่าไม่ปกติจริง ๆ ครับ ถ้าจะให้มองภาพรวมผู้เล่นหลัก ๆ ที่เราต้องจับตาก็มีตระกูลเวอร์ไซส์ที่ยังคุมอำนาจหลักอยู่
ค่ะ
ตระกูลบูดาที่เพิ่งโดนเล่นงานไป แล้วก็ลอร่ากับคุณเจ้งจากตระกูลมาคิเดลที่เหมือนจะรอดูท่าทีอยู่ห่างๆหน่อย
อือฮึ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ พวกสมาคมการค้าใหญ่ ๆ ที่รอจังหวะเข้ามาเอี่ยวอยู่ตลอดเวลาครับ
งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงดูกันหน่อยนะคะ ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยมันส่งผลต่อสมดุลอำนาจ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงพันธมิตรยังไงบ้าง เริ่มจากฝั่งลอร่ากับคุณเจิ้งก่อนเลย พวกเขามองเรื่องตระกูลบูด้ายังไงคะ
ครับ จากที่เขาคุยกันเนี่ย ลอร่าค่อนข้างเชื่อเลยว่าตระกูลบูดาถูกใส่ร้าย คือตกเป็นเหยื่อในเกมอำนาจโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเลย
อือฮึ
ในเรื่องอดัมนี่ก็โดนวางยาไปแล้วด้วยน้ำแห่งความว่างเปล่าทำให้หมดสภาพไปเลย
ค่ะ แล้วเรื่องกริมผู้พิทักษ์ล่ะคะ
ครับกริมที่เป็นนักสู้ระดับ 8 ของตระกูลก็บาดเจ็บหนักมากจากการปะทะกับคนที่แข็งแกร่งระดับ 9 ซึ่งลอร่าก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของบอฟคนของตระกูลแวร์ไซนั่นแหละครับ
การที่กริมเจ็บนี่เรื่องใหญ่นะคะ เพราะระดับ 8 กับ 9 นี่พลังมันต่างกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างกันเยอะมากจริง ๆ พลังระดับ 9 อย่างบอฟ หรือผู้พิทักษ์ของตระกูลใหญ่ ๆ เทียบกับระดับ 8 อย่างกริม หรือแม้แต่เจ้าไห่เองก็ตามมันเหมือนอยู่คนละระดับกันเลยครับ การมีคนระดับ 9 ในสังกัดเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของสถานะอำนาจของตระกูลขุนนางชั้นสูงจริง
เหมือนเป็นประการด่านสุดท้าย
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ พอกริมซึ่งเป็นกำลังหลักระดับ 8 ล้มไปตระกูลบูดาก็เหมือนกับไม่มีอะไรจะไปสู้เขาแล้ว
แล้วทางลอร่ากับคุณเจิ้งเขามองพันธมิตรอย่างเจ้าไห่ยังไงบ้างคะ เห็นว่าสำคัญเหมือนกัน
แจ้ทับสำคัญมาก พวกเขามองว่าเจ้าหายเป็นพันธมิตรที่มองข้ามไม่ได้เลย ถึงจะเป็นจอมเวทมนต์ดำระดับ 8 แต่ก็มีผู้ติดตามเก่งๆ เยอะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งเสบียงอาหารที่สำคัญมากๆ ให้กับกลุ่มของลอร่าด้วย
น่าสนใจนะคะ ที่ว่าแม้แต่ตระกูลนักเวทใหญ่ ๆ ที่มีคนระดับ 9 ถึง 2 คน ก็ยังไม่กล้ายุ่งกับเจ้าไห่
ครับผม ถึงแม้ว่าระดับ 9 2 คนนั้นจะยังฝึกไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เถอะ แต่การไม่เข้ามายุ่งเนี่ยอาจจะเพราะความเป็นจอมเวทมนต์ดำของเจ้าไห่ด้วย คือวิธีการอาจจะ คาดเดายาก หรืออันตรายกว่าที่คิด
นั่นเลยทำให้ลอร่าอยากจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ถูกต้องครับ แผนของลอร่าตอนนี้ก็คือจะลงทุนสร้างโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ร่วมกับเจ้าไห่ แล้วก็จะช่วยหาพวกเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์กับสัตว์เวทมนต์ไปให้ เป็นการตอบแทนความช่วยเหลือที่ผ่านมา แล้วก็สร้างฐานพันธมิตรให้แข็งแกร่งขึ้น
ทีนี้เปลี่ยนฝั่งมาดูทางบอฟบ้างค่ะ หลังจากที่หายเข้าไปในดินแดนรกร้างสีดำ ผลการตามล่าตระกูลบูด้าเป็นยังไงบ้างคะ
สรุปสั้นๆ คือ ล้มเหลวครับ
อ้าว เหรอคะ
ครับ บอฟกลับมารายงานซีซ่าของตระกูลแวนไซว่า หาตระกูลบูดาไม่เจอเลย แม้แต่บนภูเขาเหล็กที่คิดว่าน่าจะไปซ่อนตัวก็ไม่มีร่องรอย แล้วบอฟก็ประกาศเลยว่า จะไปสำรวจต่อที่หนองน้ำศพเน่าเปื่อยทันที ไม่ต้องให้ใครตามไปด้วย
พอข่าวออกมาว่าบอฟหาไม่เจอ ผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะในเมือง
โอ้โห กระทบแรงเลยครับ ทั้งฝั่งซีซ่ากับตระกูลแวร์ซายนี่คือ ผิดหวังมาก ถือเป็นข่าวร้ายสุดๆเลย
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน พวกสมาคมการค้าใหญ่ ๆ กลับดีใจมาก บอกว่าเป็นข่าวดีที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาเลยทีเดียวทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะเริ่มเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างต่อ
หมายความว่าความขัดแย้งที่มันซ่อนอยู่ลึกๆ มันกำลังจะปะทุขึ้นมาเหรอคะ
ชัดเจนเลยครับ เริ่มมีข่าวมาแล้วว่า พวกสมาคมการค้าใหญ่เนี่ย ติดต่อไปหาผู้อาวุโสอันดับ 2 กับอันดับ 3 ของตระกูลแวร์ซายซึ่งสองคนนี้ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ลงรอยกับผู้อาวุโสใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อ หาแนวร่วม
ครับ หาแนวร่วมเพื่อจะโค่นอำนาจผู้อาวุโสใหญ่ลง แล้วก็มีการพูดคุยกันถึงขั้นว่า อาจจะใช้เรื่องการขึ้นราคาอาหารมาเป็นเครื่องมือกดดันฝ่ายผู้อาวุโสใหญ่
โห เรื่องนี้ลอล่าเองก็มองเห็นภาพเดียวกันเลยนะคะ เธอบอกว่าเหมือนพายุกำลังจะโหมเข้าใส่ตระกูลแวร์ซายเต็มๆ แล้วตัวเธอก็อยู่ตรงกลางพายุนั้นด้วย
ใช่ครับ ลอล่ามองว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่ศัตรูภายในของผู้อาวุโสใหญ่ จะไปจับมือกับพวกพ่อค้า แล้วก็ใช้เรื่องปากท้อง เรื่องอาหารของคนทั่วไปเนี่ย มาเป็นเครื่องมือต่อรองอำนาจกัน
โดยไม่สนใจเลยว่าชาวบ้านจะเป็นยังไง
ครับ เพราะเป้าหมายหลักคืออำนาจเท่านั้น
อืม
สรุปง่ายๆก็คือ การที่บอฟทำงานพลาดครั้งนี้ มันเหมือนไปจุดชนวนระเบิดเวลาที่รออยู่แล้ว ตระกูลแวร์ซายตอนนี้เลยเจอศึกสองด้านเลย ทั้งจากสมาคมการค้าข้างนอก และจากความขัดแย้งของคนในตระกูลเดียวกันเอง
ค่ะ
ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ พันธมิตรอย่างลอร่า หรือแม้แต่เจ้าไห่ ก็ยิ่งกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญมากขึ้นไปอีกครับ
เล็กน้อยต่อตระกูลหนึ่ง หรือความผิดพลาดในภารกิจเดียวมันส่งแรงกระเพื่อมไปได้ไกลมาก
ใช่ครับ มันสามารถสั่นคลอนอำนาจใหญ่ได้เลย
แล้วก็น่ากลัวตรงที่มันกำลังจะนำไปสู่การใช้ปัจจัยพื้นฐานอย่างอาหารมาเป็นอาวุธในเกมการเมืองด้วยนี่แหละค่ะ